วันที่หกครับวันที่หก
สองวัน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  ดีใจจัดแบบปีศาจอะเอาง่าย
ที่สองวันก็เปิดแล้วเหรอ
อืม
ผมปาแบบปีศาจอะ
เฮีย ตอแหลไอ้เซิร์กอะ
โอ้ยเพื่อนไม่อ๋อโอเคเข้าไปคนเดียวไอ้สัตว์ เอ้ย ไม่น่าเข้าไปแจกหรอวะ ไม่ค่อยอึดเลยวะอ่อน
มีอะไรบ้างเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ย
User left your channel.
ก็เจ็บเติบอยู่เลย หัวใจแพ้ใครสิบ่เจ็บ เป็นคนเก็บอาการไม่ค่อยเก่ง อ้าวเข้าไม่ได้วะเกิดอะไรขึ้นวะ
แอบไปดูราคารถก่อนดิ
เข้าแล้วพี่ วิ่งยังได้เลยไอ้เหี้ยแบบเนี้ย zipline อ่ะพวกฐานอะไรเงี้ยกูไม่กลัวนะ จริงถ้ามันมี safety แล้วมันก็เหมือนแบบเราไม่ต้องร่วงอ่ะ ไม่ต้องกลัวร่วงเลย อีโมอ่ะเดี๋ยวกูไปเล่นให้ดู
เอาบัญญาไหนซื้อรถพวกควยพวกนี้วะเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่แพง
FreeDom Town นี่ใครวะ
กูเอง
ไอ้รถอะไรอ่ะเฮ้ยรถส่งของไอ้เหี้ย
ลองฆ่ามึงได้ป่าวะ
เออเออเออ
แต่ขอลองแทงได้ขอลองแทง damage แรงวะเต๋
แรงนี่ครึ่งหลอด
ใช่เหรออันนี้ตายเลยปะ
รออะไรอ่ะ
ใช่เหรอตายเลยเหรอ
รออะไรอ่ะ
Sound resumed.
เอ็กมา ทีเอสกูดิ
อันนี้นะ
เดี๋ยวให้เจ๊แฟรงค์ไป
สมัยนี้นะ
เอาเลย
Sound muted.
อีเจ๊ขอถุงห่อหน่อยเด ชุบชุบไปตีหน่อยเด เอารถมาสองคันละ
เออ พิซซ่าเดลิเวอรี่
อันนี้ไปลองงานได้ที่ไหนอะมึงอันนี้ใครวะเนี่ยเอ็มเหรอ
อุ้ย
ครับพี่
ใช่ไหมอย่างเท่อะไอ้สัส
อ๋อมึงไอ
กดไหมครับ
เอาถุงห่อมาดิ กับรถสองคัน
รถอะไรพี่
รถ รถซิ่งอะรถอะไรก็ได้สักคันหนึ่งอะ
foodpanda เออ พิซซ่าแพนด้าไม่ใช่ foodpanda น้ำมันดูตรงไหนวะ
ได้ยังเนี่ย
อ๋อน้ำมันดูด้านขวา
แป๊บนึงครับพี่
เฮ้ยเอากูมีปืนนี่หว่า
อย่ายิงนะไอ้สัตว์ตาย
ไปตาย
ที่นี่อุ้มอุ้มอุ้มขึ้นรถไม่ได้ครับอุ้มขึ้นรถไม่ได้
ตายหนึ่ง มันกับบาน เก็บโจทย์ปะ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 
ยังไงเนี่ย ถุงห่อกับรถอีกคันนึงอีกคันนึงสองคัน ถุงห่อด้วย ใส่ยศตำรวจให้ตีหรือว่าอะไรก็ดีให้ให้มันดูจุดอะ
โอเคครับพี่
ให้มันดูจุดเดี๋ยวจะลองอุ้มดู
เอาดิ ประกบยิงอ่ะ
ใส่ยศให้ตียัง
กูนี่มัน นักฆ่าจริงว่ะ
กำลังใส่ครับ
เดี๋ยวรถคันนี้มันเหินได้หมดเลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย เรียกว่าแปลกๆอะ
ใส่แล้วครับพี่
ไอ้ตีมาลองดิเอาเบอร์เป็นศพดิ
ผมเป็น
เป็นศพอ่ะโอเค
เอาไอ้เจเป็นศพ
เอาคันไหนไล่
เอาคันไหนก็ได้มึงขึ้นเถอะคันหนึ่งอะ
มานะโดนนะ
ห่อไม่ติดวะ
วุ่นวุ่น
อ๋อมึงเป็นหมีนี่
อ๋อใช่ครับเป็นหมี
ตีเห็นจุดปะ
จุดอะไรไม่มีมีจุดตำรวจอีกคนนึงอยู่หน่อยไม่รู้
เห็นไม่เห็นจุดเหรอกูอุ้มเนี่ย
ไม่เห็น เฮ้ยเห็นละเห็นละ
จุดเป็นไงอะ
เป็นสีเป็นกะโหลกกะโหลกสีเขียว
มันตามเรื่อยๆปะ
ตามไปเรื่อยเลย
แล้วงี้มึงไล่ได้ไหม
รออะไรอ่ะ
ไหนกูลองไปแอบเดี๋ยวกูลองไปแอบเดี๋ยวกูลองไปแอบเดี๋ยว
ตายแน่อ่ะ อ่ะ
อ่ะมึงขับไล่พี่ดิ
อันเนี้ยอ่ะ
รถอย่างเฮี้ยไอ้สัตว์
รถอย่างเหี้ย
<laughs> รถเฮี้ยชิบหายอ่ะ
โคตรเหี้ย
อันนี้ตามง่ายเลยปะ
ทำง่ายยังไงก็เจออะยังไงหนีกูไม่ได้แน่ๆอะ
ไอ้กูขับวนอย่างนี้ไปเรื่อยมึงก็ไล่กูไม่ได้ละ
รู้ได้ไงอะไรไม่ได้อะ
อ่ะเดี๋ยวกูขับวนไปเรื่อยกูก็ไอ้นี่ชิวแล้วอะ
ไม่แต่พี่ไม่รู้นะว่าอ๋อโอเคพี่รู้นี่หว่าเฮ้ยพี่รู้ปะเอาไม่รู้เออไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้เลยว่ามึงจะอยู่มาจากไหนอะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยมึง snipe เปล่า ไอ้เหี้ย snipe แล้ว
โอ้ยเหี้ยเอาปืนกลยิง
โอ้รถอย่างเหี้ยเลยอะ เอ้ยเอ้ยพอแล้วพอแล้วไหนจุดเป็นไงวะเจ๊ขอขอใส่ยศตำรวจให้พี่ดิ
จะเป็นจุดสีเขียวกระโหลกสีเขียว
เออตำรวจ
อันนี้เจ๋งยังไงโอ้มันอะไล่กันอะมันจัด
ใส่ยศตำรวจพี่ดิ
เหี้ยชิงเอายูซี่กลับกาดประกาศยิงกูเฉยเลยสัตว์
มึงดึงใครสักคนหนึ่งมาได้ปะมึงลองอุ้มหน่อยดิ กูไม่อยากเห็นจุดตำรวจด้วยอะมึงดึงใครสักคนมาดิ มีบ้านในเซิร์ฟอะ ใครก็ได้ เออมึงลองห่อดิมึงลองห่อดิ พี่สีขึ้นรถกับกูดิคันเนี้ย
อะไรใครอุ้มอ่ะ
นี่ไงเจ๊ไงสมมติเราเป็นตำรวจ
<laughs> โอเคเป็นตำรวจนะ
ตำรวจกับหมอ แล้วก็แก๊งเดียวกันใจเห็นศพเพื่อน
โอ้โหเฮีย ไอสัตว์
แต่ว่าเวลามันแค่ยี่สิบห้านาทีไง
เออ
มันไม่ได้นานมันแค่บีบบีบให้มึงไม่เปื่อยแค่นั้นเองแต่ว่าสมมุติถ้าถ้าถ้ามึงตายหมดในแก๊งเนี่ยก็ก็ช่วยเออแต่ก็ช่วยง่ายอยู่นะ
ใช่ใช่ ง่ายนะ
เพราะว่าจำนวนแก๊งมันยี่สิบคนเว้ย ไหนจุดเป็นไงวะ
ไอ้เหี้ยเดือดจัด
ไม่เห็นขึ้นเลยวะอ๋อขึ้นแล้วโอ้โห
ยังยัง เห็นปะ หนียังไงอะ หนีไงอะ
ให้มันไปก่อนดิ
ไปยังไงไปเลย ไปก็ได้ยังไงก็เจอ
อีอ่ะ เฮ้ยแต่มันก็ตามยากอยู่ปะสิไม่ยากเนาะ
ตามยากถ้าคนยังไม่รู้เส้นทางว่ามันจะไปทางไหนอะเส้นถนนอะ
อ่าอ่ามาตามไปเรื่อยๆอะไรมานี่ไม่ดักนงดักหน้าอ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าถ้าคนดูแมปไม่เป็นอะ อืม ยังไม่รู้ว่าเอ้ยมันไปทางไหนบางทีมันมีเส้นซ้อนกันอยู่
อ่าอ่า
ขึ้นข้างบนหรือขึ้นข้างล่างอะไรเงี้ย
อ่า
<laughs> โอ้โหตามยากเลยเนี่ยรถไฟฟ้าด้วย ไอ้เงี้ยพี่ต้องดักอย่างเดียวพี่ขับตามนี้โดนเนี่ยจะเมื่อไหร่ถึงอะ
เออว่ะมันเร็วอยู่นะ
ใช่พี่ตามไม่ได้หรอกความเร็วมันเท่ากัน
งั้นต่อไปนี้คือมันอาจจะเล่นแบบว่าไอ้นี่ก็ได้นะเว้ยเล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เล่น feel แบบทางตรงเยอะมากขึ้นกว่าเดิมถ้าโค้งยิ่งโค้งยิ่งโดนนะเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย
ใช่ต้องเอาพวกดัก ยิ่งเลี้ยวยิ่งกลับไปทางเดิมเนี่ยยิ่งอันตรายเลย เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนี่ย ไงก็หนีไม่ได้เว้ยคือไงมึงมึงต้องขับอยู่ตลอดเวลาไอ้เหี้ยต้องขับแบบ
<laughs> หนีไม่ได้หรอกมันมีกาดยูซี่อะ
ตลอดอะ และไอ้เหี้ยละกับรถน้ำมันเนี่ยกูว่าเขาอะเล่นง่ายสุดเว้ยถ้าถ้าเป็นเวเนี่ย
ใช่
ถ่วงถ่วงเวลาตำรวจได้เยอะ
อืม
แต่ว่ารถที่นี่รถ
แต่การหลอกหลอกตามแบบอ่ะมันเพราะกะโหลกอ่ะเราไม่รู้หรอกมันอยู่ข้างล่างข้างบนถูกต้องไหมถ้าเราไปอยู่ถ้าไปอยู่ข้าง
อ่าถูกต้อง
ใต้ดินหรือว่าอะไรบางที่บางจุดมันก็ยังอาจหลอกตาได้อยู่
อืม
ใช้ได้อยู่
โหแต่มันตามแบบว่าตามจุดแบบ
เออ ถ้าพี่ขับอย่างพี่ตามไม่ได้หรอกแต่คือเอ้ยเลี้ยวนี่แล้วเลี้ยวนี่แล้ว เออ
ถ้าขับตามอย่างเงี้ยไม่ตามตามยากหรอกงั้นก็ต้องดักหน้า
โอ้ย ยาก ใช่
เออวิ่งมาดักเส้นเนี่ย เห็นปะ
เอ้ยสวัสดีครับไม่ดี เอออะไรอย่างงี้
โหเหี้ยอันนี้อันนี้ต้องดูแมปอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ย
ใช่ตาไม่ต้องมองแต่แมปอะเอาง่าย
ใช่ แต่สบายอย่างเงี้ย
ๆสบายสบายอยู่ คือมันไอ้คนอุ้มไม่รู้หรอกเออไอ้คนอุ้มไม่รู้หรอกว่าใครตาม
มันได้เล่นอ่ะ มันได้เล่นอ่ะ นะคนอุ้มไม่รู้ว่าเหมือนเหมือนเหมือนแบบต้องดูหลังอยู่ตลอดเวลา
เออ ตาบอดอ่ะคนอุ้มมาตาบอดอยู่
เนี่ยเดี๋ยวผมให้มันอุ้มไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็วนกลับมา
อืม เดี๋ยวก็มาเจออะเอาง่ายๆมันต้องพลาดอะ
เออ เนี่ยเลี้ยวมาแล้วเนี่ย
ถ้าไม่บอกอย่างนี้ก็โดน <laughs> มึงเรียนมึงโดนกูกาด <laughs> มึงโดนกูกาดอ่ะเฮ้ยมันเฮ้ยมันขึ้นสีเขียวแล้วพี่กะโหลกอ่ะ
ไหนลองให้มันไปทำงานดิ เฮ้ยอ๋อมันอ๋อมันเพิ่มสีเขียวแล้วเหรอ
มันเป็นสีเหลืองแล้ว
อ๋อ ทำไมเป็นสีเหลืองอ่ะ
เออนั่นนี่ป่วยเหรอ
ใกล้ตายปะ
<laughs> ไม่ไม่เออใกล้เอ๋อแล้วปะ
เฮ้ยทำไมมันเป็นสีเหลืองอ่ะ
ใกล้เอ๋อแล้วปะ
ให้เจ๊
นี่ก่อนนี่
ทำไมมันเป็นสีเหลืองอ่ะ
เวลาใกล้หมดครับ
อ๋อแล้วแล้วแล้วยิ่งถ้าอันนี้เวลาเหลือกี่นาที
โอ้ย
ถึงถึงจะเป็นสีนี้
ไม่รู้ครับ
เอา
แล้วว่าสีแดงอ่ะสีแดงอ่ะน่าจะแบบ
แท็กลี่ครับคนทำนี่คุณแท็กลี่อยู่ไหมครับฮัล
ไอ้นี่ละ
เออทักลี่กี่นาทีถึงจะเป็นสีนั้นอ่ะ
โหลครับ
แจ๋วนะแจ๋วนะแจ๋วนะ อ่าอันนี้เสร็จแล้วแล้วก็ไหนมีงานอะไรปะ
แป๊บนึงนะพี่
อ่าตอนนี้จะมีงานพิซซ่าครับ
เชื่อไหม ว่า
พิซซ่าไหนไปยังไงอ่ะ
ไอ้ยเสียงมึงหล่อขึ้นนะเนี่ยฮะทักลี่แต่ก็หน้าเหมือนเดิมอะทำไม
เออ
ไม่เรื่องเรื่องไอ้สีจุดเนี่ย
อ๋อ
มันมันยังไงนะไอ้ทักเล่
มันจะเป็นเฟสผมไม่แน่ผมผมต้องดูก่อนผมเอาไปหารสามอะพี่ไม่แน่ใจว่าเวลาเท่าไหร่
อ่า อ๋อ
มันสมมุติว่าอยู่กลางประมาณกลางเกมอะมันจะเป็นสีเหลืองแต่ถ้าเกิดว่าแบบมันเวลามันเหลือน้อยมากๆแล้วมันจะเป็นสีแดง
อ๋อไม่อ๋
กูว่าแล้ว
มันอารมณ์ประมาณว่าจะบีบบีบให้คนแบบรู้อะว่าไอ้เหี้ยมันจะไม่ทัน
อ อ่าอ่า อ่างั้นสีแดงก็ต้องช่วยก่อนโอเคโอเค
ใช่ใช่สีแดงก็ต้องช่วยก่อน
ขึ้นมาขึ้นมา ไหนไองานไองานนี้ไปไหน
ไหนอะ
งานส่งอาหารอะ
ตะวันเลย
อ่ามาร์กแล้ว